จากร้อยบ้านพันบ้าน พันบ้านได้ไหม มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ <coughs> เมื่อกี้เดินไปถ่ายรูปมาคนบอกว่ากฤษดาทำไมตาบวมจังเลย
เพิ่งตื่นครับ บอกว่าเพิ่งตื่นครับ ทุกคนมีใครถามหา ที่ปักหมุดไว้ให้นะทุกคนนี่
กดหน่อยครับ
นุ่นก็จะใช้แบบ ก่อนแต่งหน้าหลังแต่ง แต่งแบบว่าเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอาใช้เช็ด สดชื่นทุกคน สดชื่นไม่ดีจริงไม่เปิดตัวแน่นอน สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะทุกคนสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็คือจะใช้ได้เลยพ่อก็ใช้ก็ไปบอกเขาซิว่าพ่อก็ใช้
พ่อก็ใช้เช็ดออกหมดเลย เครื่องสำอางปืดปืด พ่อไปใช้ก็ที่นูให้ไปอ่ะ ดีไม่ต้องไม่เจ็บหน้าด้วย
เมื่อก่อนเราใช้อะไร
ใช้ผ้า โอ้หนังกับผ้าลอก ตอนนี้ไม่เป็นไรละ หน้า
จากร้อยบ้านพันบ้าน พันบ้านได้ไหม มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ <coughs> เมื่อกี้เดินไปถ่ายรูปมาคนบอกว่ากฤษดาทำไมตาบวมจังเลย
เพิ่งตื่นครับ บอกว่าเพิ่งตื่นครับ ทุกคนมีใครถามหา ที่ปักหมุดไว้ให้นะทุกคนนี่
กดหน่อยครับ
นุ่นก็จะใช้แบบ ก่อนแต่งหน้าหลังแต่ง แต่งแบบว่าเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอาใช้เช็ด สดชื่นทุกคน สดชื่นไม่ดีจริงไม่เปิดตัวแน่นอน สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะทุกคนสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็คือจะใช้ได้เลยพ่อก็ใช้ก็ไปบอกเขาซิว่าพ่อก็ใช้
พ่อก็ใช้เช็ดออกหมดเลย เครื่องสำอางปืดปืด พ่อไปใช้ก็ที่นูให้ไปอ่ะ ดีไม่ต้องไม่เจ็บหน้าด้วย
เมื่อก่อนเราใช้อะไร
ใช้ผ้า โอ้หนังกับผ้าลอก ตอนนี้ไม่เป็นไรละ หน้า
จากร้อยบ้านพันบ้าน พันบ้านได้ไหม มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ <coughs> เมื่อกี้เดินไปถ่ายรูปมาคนบอกว่ากฤษดาทำไมตาบวมจังเลย
เพิ่งตื่นครับ บอกว่าเพิ่งตื่นครับนี้ อายทุกคนไม่ใครถามหา ที่ปักหมุดไว้ให้นะทุกคนนี่
กดหน่อยครับ
นุ่นก็จะใช้แบบ ก่อนแต่งหน้าหลังแต่ง แต่งแบบว่าเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอาใช้เช็ดอะไร สดชื่นทุกคน สดชื่นไม่ดีจริงไม่เปิดตัวแน่นอน